ใจโอ้โหตอนนี้ก็พักสายตากันสักหน่อยไหมเล่าข้ามมาฝั่งตรงข้ามมอเกษตรนี่เองครับเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบว่าแบบว่า love งานศิลปะมากถึงขนาดได้ว่าทุ่มเงินกันเป็นพันล้านจริงครับเพื่อสร้างสถานที่ที่นี่ขึ้นเลยทีเดียว
มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมเราข้ามถนนมาจากฝั่งนู้นเลยบ๊อบบี้
โดนใจมากเลยยังมันมาเที่ยวนี้
อยากให้มีแบบนี้ในเมืองไทยตั้งนานแล้วใช่ไหม
ยังไม่โอ้ โอ้ยิ่งอะไรได้ยินอันนี้มานะยิ่งยูพามานะโดนใจเลย
สุดยอดที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งบ๊อบบี้นี่นี่
นี่อะไร นี่อะไร
นอกจากเราเข้าไปดูแล้วมีการบรรยายเป็นเสียงของผู้บรรยายแล้วเนี่ยสำหรับคนที่พูดไม่ได้คนที่เป็นใบ้ก็จะมีภาษามือคอยอธิบายด้วย
ไม่ นี้ด้วยไหม
รักเธอ เฮ้ย
เข้าไปข้างในไหม
เข้าไปข้างในเลยปะมา คุณบุญชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณมา
ทำไมถึงกล้าเพราะว่าคนไทยก็ไม่ได้คุ้นเคยกับ
ผม
การเข้าพิพิธภัณฑ์
ก็รักศิลปะเหมือนคุณบ๊อบบี้เราควรจะมีห้องรับแขกแบบนี้นะฮะให้คนได้รู้จัก
ค่ะ
คนไทยเราอยากจะเล่าเรื่องว่าคนที่มาจากต่างประเทศเนี่ยเวลามาดูเนี่ยนะครับ ดูให้ครบทุกชั้นนะครับจะรู้จักคนไทย
โอ้
ความคิดเราเป็นยังไงวัฒนธรรมเราเป็นยังไงอุปนิสัยเราเป็นยังไงความเชื่อเราเป็นยังไง ทุกอย่างบันทึกอยู่ในภาพเขียนอยู่แล้ว
เราแปลกใจที่แบบว่าต่างประเทศเนี่ยคือเราไม่ได้ถูกปลูกฝังแบบนั้นอันนี้คุณบุญชัยชอบเป็นเป็น
ตั้งแต่เด็กครับอยากเป็นอาร์ติสครับ
ใจตรงกันอีกแล้ว เป็น artist มันเราไม่ไม่ขึ้นเลยแต่เรามาชมดีกว่า
มาชมดีกว่าฝีมือมันไม่พัฒนา
มาชมคนอื่น ไม่พัฒนาเลยสมบัติเราไปชมคนอื่นที่เก่งอยู่แล้ว
อืม
กว่าจะเป็น artist ได้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
คุณบุญชัยเนี่ยนะครับคือนักธุรกิจระดับประเทศไทยของเราเลยทีเดียวนะฮะและปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้วางมือแล้วแต่ว่าผันตัวเองเลยมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะฮะนี่คือความฝันเมื่อครั้งวัยเยาว์กันโน้นนานมาแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กคุณบุญชัยเนี่ยเขาฝันครับเขาอยากจะเป็น artist อยากเป็นศิลปินแหม วันนี้แหละครับสมประสงค์เลยคุณบุญชัยก็รวบรวมแรงกายแรงใจฮึดจำฮึดมาสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยนะครับสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้ที่นี่นั้นเป็นสมบัติของแผ่นดินมีทั้งหมดห้าชั้นครับชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยจัดแสดงงานของศิลปินแห่งชาติไว้แล้วก็มีผลงานของบุคคลที่เรารู้จักเป็นอย่างดีศิลปินชื่อดังคนนี้อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์จัดแสดงเอาไว้ที่ชั้นสองด้วยนะครับแนะนำให้มาให้มาเที่ยวมาชมมาดูกันได้เลยรับรองว่าแหมที่นี่จะเป็นที่หนึ่งที่คุณได้สัมผัสผลงานของอาจารย์ศิลปินกันแบบใกล้ชิดที่สุด
ตรงนี้ก็จะเป็นขุนช้างขุนแผนในบริบทของอาจารย์เหมเวชกร
ค่ะ
นะฮะจะเป็นภาพเขียน ด้วยหมึกด้วยดินสอด้วยสี สีแท่งของอาจารย์เหมเวชกร
นี่เป็น original หมดเลย
เป็น original หมดครับ
original หมดเลยแม่
แล้วก็ original story
original story
นี่เขียนไว้เลยบ๊อบบี้ story อยู่ในอยู่ในรูปใต้รูปทุกรูปเลยอ่ะ
ภาพวาดในนี้จะเป็นเทคนิคที่เดี๋ยวนี้น้อยคนทำนะฮะเป็น airbrush
Airbrush อ๋อเป็น airbrush เพราะว่ามันดูเหมือนจริง airbrush ก็จะเป็นคล้ายๆปากกาไอ้ก็มีคอม
ครับ
เป็นเครื่องพ่น
ไอ้ก็ต้องชิดทีละนิดทีละนิดเอง
นิดเทียนนิดต้องเจาะเจาะรูเจาะรูบนภาพ
เองก็เองก็ เจาะรู
ซึ่งเวลา
stroke ด้วย
เวลาเราเห็นเอาแบบหยาบๆงานหยาบๆก็คืองานพ่นสีทั่วๆไป
ครับ
แต่อันเนี้ยละเอียดถึงขนาดเป็นรูปเป็นร่างเป็นคนเป็นภาพขึ้นมา
ครับ น้อยน้อยคนทำนะฮะ
อ๋อ
มีไม่เกินสองสามคนในประเทศไทยที่ทำอยู่ คือจะเล่าความเป็นมาก่อนว่าทำไมสามคนเนี้ยชีวิตถึงวุ่นวายผูกพันกันเขาบอกเขา เขาแย่งกันตั้งแต่เด็กนะ
มาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ต้องเล่าก่อนว่าไม่ใช่หลายใจนะคือเป็นการแย่งกันระหว่างผู้ชายสองคนอย่างเงี้ยแต่งงานกับขุนแผนก่อน
ค่ะ
ขุนช้างก็หลอกให้ ขุนแผนเนี่ยถูกส่งไปรบก็กะให้ไปตายแต่พอกลับมาชนะสงครามแล้วก็พาของขวัญกลับมาด้วยใช่ไหมนางลาวทองแม่นี่บอกว่าไม่ได้นะเขามีเมียใหม่แล้วก็อยู่ก็แต่งงานใหม่
อืม
ก็เลย ตกเป็นของขุนช้าง
ขุนช้าง
สุดท้ายเนี่ยพระพันวษาท่านก็เลยตัดสินมา
โอ
ยุ่งมากนะเอาไปตัดหัวซะ
้
ที่ห้องต่อไปเนี่ยเป็นไฮไลท์อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นงานของศิลปินไทยครับที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกขอบอกเลยว่างานแต่ละชิ้นนะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเขาประเมินมูลค่ากันแล้วคือมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าล้านบาททั้งนั้นนะเออเอ้ยจะเป็นใครไม่ได้หรอกครับแหมผลงานระดับเทพขนาดนี้ก็ต้องอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี
ตัวอาจารย์ถวัลย์เนี่ยท่านเป็นตัวแทนงานศิลปะของตะวันออกได้ดีเพราะว่า หนึ่งว่าบนกระดาษแล้วใช้หมึกดำนะสามนาทีเสร็จภาพหนึ่ง
โอ้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ต้องรู้ประวัติอาจารย์ถวัลย์
คือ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 ครับ
สามนาที
ใช่ใช่
พี่
สามนาทีห้าแสน
สะบัดทีเดียวอะบ๊อบบี้
อันนี้ไงยังเป็น artist มากเลยน้องบ้าน
มีภาพหนึ่งอาจารย์เปรียบเปรยเรื่อง จิตของคนนะว่าไม่ค่อยอยู่กับที่ใจคนเรา
อืม
ไม่นิ่งเนี่ย
คุมคุมลำบากเหมือนลิง ก็เลยจะเป็นภาพนั้นแต่ถ้าเราควบคุมใจแล้วได้ปัญญาเราก็จะเกิด
กับกับหัวบ๊อบบี้ดูอีกอันหนึ่งเป็นหน้าพระพุทธรูป
อ่าครับ
เอามีรูปภาพอันนี้คุณบุญชัย
แต่เป็น
รูปภาพ
แต่เป็น
มันเป็นโปสเตอร์ ไป
เอาเอาไปนั้นไปก่อนชื่นชมชื่นชมงาน
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ทำให้ผมในช่วงที่ผมมีความทุกข์วิกฤตเศรษฐกิจนะฮะอาจารย์ก็โทรมาถามผมทราบว่าคุณบุญชัยมีปัญหามากเหรอมีปัญหาเยอะแยะก็ไม่ยอมมาทายกันผมก็หัวเราะ <laughs> ทราบข่าวว่ามีธนาคารมา ทวงเงินคุณบุญชัยเอาเงินคุณบุญชัยไปเยอะแยะเลยใช่ไหมแต่บอกให้เขารู้นะว่าวันนี้คุณบุญชัยมี เพื่อนมีพี่ชายคนหนึ่งเอาเงินมาให้คุณบุญชัยร้อยล้าน แล้วท่านก็ให้รูปมาเจ็ดรูป ท่านบอกไปบอกเขาเลยว่าเนี่ยขณะที่พวกคุณมาเอาเงิน ของผมไปเนี่ยผมมี พี่ชายคนหนึ่งเอาเงินให้ผมร้อยล้านขอเพียงแต่คุณบุญชัยเป็นหยดน้ำบนพื้นดินที่แห้งผากต่อไป
ที่ผมอึ้งนะรวบรวมทั้งหมดในเมืองไทยมันอยู่ในสถานที่นี้เดียว
ในในที่เดียว
อันนั้นแหละที่ผมอึ้งที่แบบ
ก็ต้องต้องมีความตั้งใจนะว่ามี
ใช่คุณ กว่าจะ coordinate แต่ละอันเข้ามาจอย
เข้ามาอยู่รวมกันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ชายอันนี้น่าจะสะสมเยอะสุดของคุณถวัน
หรือถ้าอยากจะศึกษาว่าอาจารย์ถวัลย์เนี่ยเก่งยังไงมี แนวความคิดยังไงแกถึงมีไอเดียอยู่มากมายก็ให้มาดูที่นี่แล้วก็สามารถไปสร้างผลงานตัวเองได้
ครบเลยนะ ได้เลย
รูปนี้ครับรูปแรกที่ซื้อฮะ
อันไหนคะ
อาจารย์อนันตานินรูปบนนะฮะสองห้าสองหนึ่ง
สองห้าสองหนึ่ง
ก็สามสิบสี่ปี
สี่ปี
ที่นี่ค่าเข้าร้อยแปดสิบนักเรียนนักศึกษามาในเครื่องแบบแล้วคุณน้องก็คิดแค่ครึ่งราคาเด็กและคนชรามากันก็ฟรีเลยอยากให้ลองเข้ามาชมกันดูนะครับและคุณจะภาคภูมิใจว่าเมืองไทยบ้านเราเนี่ยมีของดีไม่แพ้เมืองนอกเมืองนาไอ้ยังไม่หมดนะครับยังมีสิ่งที่อันเป็นประเสริฐที่เราได้แง่คิดเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตอีกด้วย
ทั้งไทยและเทศก็อยากจะสอนเรื่องพุทธปรัชญาว่าชีวิตหลังปรโลกแล้วเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่นะจริงๆไม่ได้เยอะแยะหรอกมันมีไปสุคติกับทุคติ
สอง choice
สองช้อย
สอง choice ง่ายง่าย
ง่ายๆ
มนุษย์เราเนี่ยเป็น ทางหลักพุทธเราเป็นชลาพุชะแต่สัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นอัณฑชะคือเกิดจากไข่เราถึงเข้ามาในไข่ก่อน
อันนี้คืออันนี้ไข่
อ่า
นี้คือเราสมมุติให้เป็นไข่เลยใช่ไหมคะ
อ่า พอออกจากไข่ปุ๊บนะฮะเราก็จะผ่านจักรวาล
จะไป ไป
เพื่อไปภพต่างๆ
อ้าว
ผมผม
เจ็ด
และภาพสามภาพนี้พิเศษมากนะครับมีขนาดใหญ่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยกันเลยทีเดียวนั่นคือภาพของโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็โลกของนรกภูมินะครับโอ้โห คุณผู้ชมครับเรื่องราวของงานศิลปะที่สอดแทรกแง่คิดแล้วก็วิธีการดำเนินชีวิตแบบนี้ลงตัวเป๊ะแล้วจะไม่ลองมาชมด้วยตัวเองได้ยังไง
อะไรเนี่ยขับเคลื่อนให้มนุษย์ ทำในสิ่งที่ตัวเองทำมนุษย์เนี่ยเงินอย่างเดียวเลย
อื ม
เงินเนี่ยทำให้มนุษย์ดีก็ได้เสียก็ได้ใช่ไหมฮะ
เสีย เสียก็ได้
เงินเราถ้าเรามีเงินแล้วเราเอามาสร้างบุญสร้างบารมีเราก็สามารถวันหนึ่งบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ก็อาจารย์ปัญญายังวาดรูป self-portrait ลงไปสตีฟ จ็อบส์ก็ยังอยู่ในนั้นเลยฮะอยู่ตรง ตรงซี่โครงที่ลงมาหนึ่ง
ไหน
หนึ่งสองสามอ๋อเห็นแล้วนะไงมีวิ่งวิ่งบนหัวด้วย
สองสาม อ่า อ่า
โอ้
ภาพ artist จีน
ของจีนมีอยู่ตรงกลาง
อ่า ภาพอาจารย์
มีโอบามาด้วยเชด้วย
อยากให้เป็นสมบัติให้ประเทศนะประเทศไทยก็ให้ชีวิตที่ดีแก่ผมเรามีความถนัดทางด้านเรื่องนี้เราก็ คืนให้กับแผ่นดิน ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น
เป็นไง เป็นไง
โอ้มันเฮเว่น หกชั้นเลยของผมเลย
น้ำตาคลอเลยใช่ไหม
ใช่ไม่รู้จะแบบมันซึ้งกับคนบุญใจเพราะว่าเขาให้คืนแบบให้ประเทศให้คนมาดู
อืม อือฮึ
สิ่งแบบนี้มันแบบมหัศจรรย์
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะอยู่เฉยทำไม
อืม
ตามคู่เลิฟตะลอนทัวร์มา มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะ
ใช่
ครึ่งวันเอาเลยบ๊อบบี้ ค่อยๆเสพ ค่อยๆซึม ค่อยๆดู แล้วคุณจะรู้สึกปลาบปลื้มว่าโอ้โหประเทศไทยเรามีของที่มีค่าขนาดนี้ ไม่ต้องนึกถึงราคาหรืออะไรนะ ตัดออกไปได้เลย ให้นึกถึงคุณค่าของ
ค่าของไทย
ของตัวศิลปิน
ที่ของคนไทยมี
แล้วก็คนไทยมีใช่ถือว่าเป็นมรดกที่เรามี
ใช่ไอ้คิด คิดว่าอยู่แบบอาทิตย์ละชั้นยังได้เลย
อืม
มันทำมาดู
จะมาอีกไหมเนี่ย
โอ้จะเหลือแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมโทรนัดบ๊อบบี้ได้นะฮะอาทิตย์หน้าเราลาไปก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ไม่มีนะคะมีงานของอาจารย์ถวันนะคะเดี๋ยวจะมาแข่งกับคุณบุญชัย
โอ้เป็น
แต่ของเราเป็นก๊อปปี้
ห้าสิบเป็นพิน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  แม่แม่รู้แล้ว original อยู่ที่ไหนเพราะว่าผมมีโปสเตอร์ของอันนี้ ตรงตรงโปสเตอร์ที่มี
บ๊อบบี้เห็นแล้วใช่ไหม
ตรงโปสเตอร์อยู่ที่บ้าน the original อยู่
original อยู่ตรงนี้
อ๋อ
มาดู
อ๋อ มันเลยทำให้มนุษย์เนี่ยเอาเอาตะกร้อไปสอยสอยเขย่าเขย่าเอาไข่มากินได้ไงอยู่รวมกัน
กินอีกแล้วกินทุกอย่างอีกแล้วมนุษย์คน
แล้วแล้วแล้ว
หาให้ได้
โพลิพัท